อีกแล้วกลางจ้างอีกแล้ว
เฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้
อีกแล้วผัดสะตอ
ผัดสะตอใส่หมูครับ สะตอฤดูกาลสะตอออกก็เลยเฮ็ดผัดสะตอใส่หมูกินครับ หมูสับครับ กำลังตำเครื่องครับตำบักพริก
แดจังกึมกำลังตัง
กำลังตำบักพริกตำกระเทียมครับใส่ครับผัดสะตอ ส่วนนี้สะตอก็ซื้อมาบ่หลายดอกครับทุกคนครับ ซื้อมาห้าสิบบาท สะตอก็แพงครับซุมื้อนี้แต่จัดใส่หมูเน้นหมูครับบ่เน้นสะตอครับ กำลังตำเครื่องอยู่เด้อครับทุกคนครับ รอกินครับกินข้าวเช้าครับ ผัดสะตอ ใส่หมูสับ อาหารสุดยอดครับ ทำกินเองแบบนี้นะครับทุกคน ดีต่อสุขภาพด้วย เราอยากกินอร่อยแค่ไหนเราก็ปรุงเครื่องลงเอาเองครับ ผัดสะตอ ใส่หมูสับ อาหารน่ากินกินกับข้าวสวยนี่สุดยอดครับ ส่วนนี้ก็ทอดเนื้อแดดเดียวครับที่ทำเนื้อแดดเดียวไว้ครับ ทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับวันนี้มีผัดสะตอใส่หมูสับทอดเนื้อแดดเดียวกินครับทุกคนครับอร่อยครับทำอาหารเมื่อกี้ละครับ ข้าวเหนียวเต็มกล่อง ทอดเนื้อแดดเดียวก็มีน้ำพริกหรือแก้วก็มีครับ ส่วนที่พูนเต็มจานอยู่นั่นก็คือผัดสะตอใส่หมูสับ กินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บๆนี่ละครับทุกคนครับ อีหยังกินกับแซ่บครับว่าแต่เฮ็ดเองด้วยฝีมือตนเองครับในการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินข้าว แซ่บๆครับอยากกินหยังก็ได้กินครับทุกคนครับ